อ่ะข่าวครับหญิงเกาหลีใต้วัยหกสิบสามปีตั้งครรภ์ในปากหลังเปิดเมนูปลาหมึก แพทย์พบลูกหมึกสิบสองตัวฝังตามเหงือกกระพุ้งแก้ม ชี้ถุงอสุจิของสัตว์น้ำชนิดดังกล่าวแตกหลังรับประทานเมนูเกี่ยวกับปลาหมึกและขณะนี้ลูกปลาหมึกตัวจิ๋วทั้งสิบสองตัวและเมือกที่ห่อหุ้มถูกนำออกมาจากช่องปากของหญิงเคราะห์ร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ
จบข่าว
เรื่องนี้คุณต้องเคลียร์นะคะ คุณทำ thesis เรื่องปลาหมึกนี่เพราะว่า reaction แรกที่ฟังก็คือแต่คิดอย่างหนึ่งว่ามันจะมี
เออ
baby ได้มันต้องมีสเปิร์ม and ไข่ถูกว่าสเปิร์มและไข่
คือเฉลยก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยอันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจการผสมพันธุ์ของปลาหมึกก่อนคือถ้าเกิดเป็นถ้าเป็นสัตว์อื่นอะเวลาปล่อยสเปิร์มออกมามันก็คือพ่นปิ๊บในปลาหมึกเนี่ยสเปิร์มมันไม่ได้มาเป็นน้ำอย่างนั้นมันมี packaging ฮะเป็นถุงสเปิร์มแล้วถุงสเปิร์มเนี้ยมีลักษณะเป็นเอ่อแท่งยาวๆฮะเขาเรียกว่า spermatophore มันมีกลไกพิเศษคือว่าถ้าเราไปบีบตรงฝาปิดมันน่ะมันจะแบบเกิดกลไกอัตโนมัติจะเด้งปุ๊บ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 พรูด แล้วตรงโคนถุงเนี่ยมันจะมีสารที่เป็นกาวฮะเพราะนั้นพอไปดึงเปิดปุ๊บบีบออกมาปุ๊บไอ้กาวตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ในการสมานแปะ ให้ติดอยู่กับเนื้อของตัวเมียนี่ก็คือสันนิษฐานว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณป้าเกาหลีนี่
น่ากลัว
ก็คือกัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเกิดความรู้สึกเจ็บแปลบขึ้นไอ้ตรงเจ็บแปลบเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่เหมือนกับไปไปบีบโดนกลไกของฝักสเปิร์มมันอะ แล้วทำให้มันฉีดเด้งพร้อมกับกาวที่เหนียวมากแปะไว้ตรงข้างปากพอนำมาวิเคราะห์เนี่ยหมอก็สรุปว่า เอ่อสิ่งที่ดึงออกมาเนี่ยก็คือถุงสเปิร์มของของปลาหมึก หรือ spermatophore นั่นเองแต่แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
เพราะว่ามีแต่ชาวเกาหลีชาวญี่ปุ่นเท่านั้นน่ะที่กินปลาหมึกทั้งเครื่องในคนไทยเวลาไม่ว่าจะเป็นหมึกทอดกระเทียมเราเอาเครื่องในออกก่อนถูกไหมแล้วก็อีกอย่างนึงคือว่าเออทอดแล้วเนี่ยหรืออย่างปลาหมึกที่เขากินทั้งตัวมันทอดแล้วอ่ะไอ้กลไกอะไรต่างๆของการฉีดสเปิร์มอะไรพวกเนี้ยมันก็ตายไปพร้อมกับความร้อน
น้ำลึก อ่า
ก็ไม่ควรกินปลาหมึกดิบสรุปเลยง่ายๆ
ด้วย อ่ะไม่ควรกินปลาหมึกดิบแล้วก็ไม่ควรกินปลาหมึกโดยไม่ควักเครื่องในอยากจะให้ตบท้ายด้วยเรื่องเล่าของอาบัน
สั่งไอ้นี่มาปลาหมึกผัดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะแล้วก็ระหว่างที่กินกินมันก็กรอบกรอบๆอะค่ะกล้วมแล้วรู้สึกมันเหมือนทำไมแบบซอสมันเต็มปากอะ
ก็ปรากฏว่าจังหวะนั้นเราก็มองไปแล้วก็เห็นอาบันฟันดำทั้งปาก
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์